กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามปู่ยอด ซึ่งงวดที่ผ่านมาในโค้งสุดท้ายในช่องบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้ปู่ยอดได้โทรมาย้ำเข้าเต็มเต็มสามโตตรงหนึ่งเก้าหกงวดนี้เฮาก็บ่พลาดที่จะมาสอบถามกับปู่ยอด เริ่มแรกปู่ยอดว่าจะยังบ่ปล่อย แต่เผอิญปู่ได้เลขแล้ว ปู่ก็เลยโทรหาบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้ จะพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ไปสอบถามโตเลขเด็ดๆกับปู่ยอด ไปกันค่ะ
ครับก็ใช่ว่าสิบ่ทันได้ปล่อยเลย
มันได้แล้วเอาไว้เฮ็ดหยังโตมันบ่ได้สิมันปล่อยบ่เป็น
อ๋อไอ้ที่บ่ให้ผมเข้าไปนั่นคือบ่ทันได้มาจุดธูปจุดเทียนบอก
เออ
ครูบาอาจารย์ฟังนี่
แม่น
ครับฝันฝันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับปู่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่เอ้าเมื่อคืนนี่ผมก็ฝันเห็นปู่ผมฝันว่าผมมาถ่ายคลิปปู่อืมในในความฝันนะนะเอ่อผมว่าปู่นี่ เปลี่ยนตัวเลข คือเลขที่ปู่ให้ไปคลิปแรกนี่คือห้าหกห้าเนาะนะครับ ที่นี่เมื่อคืนนี่ผมฝันว่าผมได้มาถ่ายคลิปปู่ปู่เปลี่ยนตัวเลขได้เก้าหกห้าหรือเก้าห้าหกนี่แหละ ประมาณนั้นอืมก็เลยโทรถามปู่ ปู่ก็บอกว่าปู่ฝันคือกันเว้าความฝันสู่ฟังหน่อยครับปู่
ฝันว่าไปเนี่ยไปเทิงเขา ไปเทิงเขาลูกนี่ละมาเนี่ยขึ้นเขาทางนี้ไปลงฟังผลลงไปไปพ่อพระปัญญางสวนมา พระหาองค์ปัญญางสวนไปแล้วบัดนี้เพิ่นกระซิบกันบ่แม่นปู่ยอดบ่นี่เพิ่นพอดีองค์หนึ่งเพิ่นว่าอุ้ยปู่ยอดตัวนี้เพิ่นก็เลยกลับมา มาฮอด
ทั้งทั้งหารูปอ่ะ
อืมกลับมาตั้งหาลูกก็มายื่นอ้อมอันนั้นปู่ยอดก็ได้ว่าได้มันหนาวก็เลยเอาผ้าผ้าอาบน้ำฝนน่ะพาดบ่ามันหนาวอันนั้นเพิ่นมาหอดพระเพิ่นมาหอดก็นั่งยงโยนั่งยงโยยกมือขึ้นเว้ยหลวงตาสิมาไหว้ผมเฮ็ดหยังโอ้ผมไหว้อาตมาไหว้เนี่ยโยมเนี่ยศักดิ์ศรีของโยมเนี่ยสูงกว่าอาตมาหลายเพิ่นว่าโอ้ยว่าไปเรื่อยๆหลายผู้หนึ่งเป็นพระผู้หนึ่งเป็นโยมจะไปสูงกว่าพระได้จังใดว่าจังเฮ็ดจังที่ผมบาปได้ บ่บาปดอกบ่บาปดอก อธิบายผมนี่พ่อหยังล่ะหลวงตาอยากได้หยัง ก็อยากให้ปู่เนี่ยบอกเลขเอาเนาะพระมาขอเลข
มีแต่เฮาสิไปขอเหล็กกับพระ
อืมไม่แต่เฮาจะไปขอเลขกับพระอันนี้ฝันว่าพระมาขอเลขนำ แต่ว่าเลขนั้น ผีตนหนึ่งนะเพิ่นบอกไว้แล้วแต่เพิ่นบ่บอกชื่อเพิ่น เพิ่นบอกไว้ก่อนสิย่างแล้ว เพิ่นก็บอกเลขไว้พอดีพระมาถาม ว่าโอ้ยผมบ่กล้าบอกเลขพระดอกหลวงตา มันมีผู้หนึ่งเพิ่นมาเว้าภาษาส่วยบัดนี้เป็นผู้หญิง แต่ว่าคนผู้นี้บ่ทันตายยังมีชีวิตอยู่ ก็จำคำเว้าเพิ่นได้อยู่เพิ่นเว้าภาษาส่วย ให้จีตะเกาสมาธิบืนเลขสองสาม เปิดเลขสองสาม จากตะเลิบตลาบมาแต่งทางใดมาเว้าว่านั่งสมาธิได้เลขอีจังไรเนี่ยก็เลยว่าจังที
ในความฝันน่ะ
ในความฝันดา
อืม
อีจังไรนี่สิมาแข่งกับกูบอกว่าฉัน เจ้าใดเจ้าใดเออมึงได้แล้วมึงก็ปล่อยไปกูบ่ได้เงือหัวมึงดอก แต่เพิ่นเพิ่นก็ ให้เปิดเลขสองสามให้เปิดเลขสองสามอยู่สำนั้นล่ะ
อืม
ไอ้โตก็บ่ปากให้มึงเว้าไป อันนี้เป็นผู้หญิงแต่ว่า บ่ท่านตาย คนผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นเว้าภาษาสวยเพิ่นบ่ได้เว้าดอกภาษาเขมรภาษาลาว แต่ว่าคนที่มาบอกเลขปู่น่ะมันเว้าเป็นภาษาลาว ว่าปู่ คันปู่สิเฮ็ดอีหลีก็สิได้เฮ็ดน้ำปู่ เออเฮ็ดโตใดล่ะเว้ยมาเอามาเบิ่งให้เฮาเบิ่งแหน่ อันนั้นบ่ได้เขียนมันฮ้องใส่เลยมันว่าสี่สองสี่ ก่อนก่อนหน้าที่อีนั่นสิมาบอกว่านั่งสมาธิเห็นเลขนั่น
อืม ไอ้นี่ฝันนี่คืนเดียวกันบ่
คืนเดียวกันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันก่อนก่อนสิไปพ้อพระบ่
มาเลยก็ฝันทั้งไปพ่อพระนั่นแหละแต่ว่าเด็ก
หรือจังได อื ม
ฝันยาว
ครับโอ้ ฝันวันนี้ฝันยาวเติบตัวนี้
อืม
บ่บ่มีแล้วครับปู่เอาเอาข้างล่างเลยมันมันจังสิบ่สับสน
ฝันยาว แต่ว่าตอนนี้ก็ซื้อเลขสองโตไว้ก็ได้ บานี้เอ๊ะมันเว้าสวยมัน
เขียนไว้นี่
มันว่ามันเห็นตัวนี้นะมันได้ด่ามัน
อืม
ตัวตั้งใจสิมาบอกเลขเพิ่นมาเว้าก่อนว่าเพิ่นสมาธิได้เลข <laughs> ในความฝันนั่น
ไอ้ไอ้นี่เป็นตัวใหม่เนาะปู่เนาะ
ตัวใหม่ แต่ว่ามันค่อนข้างสิชัดเจนกว่าตัวนี้
อืม
ตัวนี้
สี่สองสี่นี่
แม่นมัน
ไอ้ห้าหกห้านี่คือบ่บ่ค่อยชัด
เออมันเขียนใส่ดิน แต่ตัวนี้มันห้องใส่นะ
ไอ้ไอ้ ไอ้นี่ผู้ห้องนี่ผู้ใดครับ
มันบอบอกซื่อ
เป็นแม่หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ถามมันว่ามันอยู่เทิงเขาก็แสดงว่ามันตายแล้ว
อืม แต่
นะพระหาองค์ก็ถามว่าอยู่ไสล่ะหลวงตาก็ว่าอยู่เทิงเขาคือกัน
อืม
ก็แสดงว่าพระเคยมาตายอยู่แถวนี้ แต่พระขอเลข <laughs> บ่แม่นให้เลข
ได้ได้ให้พระบ่ครับ
บ่ให้บ่ได้ให้
อืม
เลขตัวนี้บ่ท่านได้ปล่อยบ่ท่านได้บอกผู้ใด ในความฝันก็บ่ท่านได้บอกผู้ใด แต่ไอ้ตัวสองสามเนี่ย มันเป็นผู้หญิง มันเว้าเป็นภาษาสวยว่าให้ จิตเก่าสมาธิบืนเลขสองสามมันว่าจั่งซี้
อืม
จำคำเว้ามันไว้
ไอ้ในในเลขตัวนี้ปู่มั่นใจบ่ครับ
อืม ก็อย่าให้เว้าเถอะ
เอ้ยเป็นอย่างถามกับบ่ได้
แต่จะไปให้ว่ามั่นใจได้จังใดก็เอาแต่ผู้ซื้อ
เอาแต่ผู้ซื้อ
อืม
มักจังคอยว่าเนาะ
ถึงแม้ว่าสองสามกับสองสี่มันก็คนละแต้มเนาะ
ครับ
มันก็คนละแต้มก็ซื้อกันไปแน่ก็ดีคือการขันเกิดหลุดจากผู้ชายบอกมันก็ถือของผู้หญิงบอกแต่ว่าผู้หญิงบอกคนบอกบ่ทันตาย
คนแถวบ้านเฮานี่บ่ครับ
คนบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม ครับ
เป็นก็ อาลุงอาลุงให้แต่เก่าเบิ่นเลขสองสาม เปอเออชัดเจน
ชัดเจน
<laughs> เฮ้ยหายจังไรนี่มันสิมาให้เลขแข่งกูบ่ว่าสิได้
อ่า
ได้ด่ามันอยู่ในความฝันนั่นล่ะจะลอง
นี่เพิ่นมามาขอส่วนบุญส่วนกุศลบ่หรือจังไดครับ
ขอ มาร่วม
อ๋ออยากเฮ็ดศาลานำ
อืมมาร่วม บัดนี้ก็เลยหลังจากผีมาร่วมแล้วพระผัดมาขอยกมือไหวเฮ็ดเจ้าก็อยู่โอ้ยนอกกูบาปกับบาปย่ำนี่ล่ะ พระยกมือไหวขอหลี ก็นั่ง
อืม
นั่งจังสี่นี่ อืม นั่งยังย่อจังสี่แล้วไหว
อืม
ขอหลี
ขอเลข โอ
โอ้ยนอผู้ข้าก็สิบาปย้อนพระกราบพระไหวให้แล้วแต่เพิ่นบ่ได้กราบดอกเพิ่น
้ ยกมือไหว้ซื่อ
ยกมือเฮ็ดเจ้าก็อยู่
อืมแต่คิดว่าพระนี่น่าจะเสียชีวิตแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่เทิงนี่ก็แสดงว่าพระนี่เสียไปแล้ว ก็เลยแสดงว่าพระองค์นี่หาองค์นี่
ครับ
มาขอกุศล คิดว่า
อืม
มาขอกุศลนำ แต่มันก็มีมาแทรกก็คือสองสาม มันมาแทรกในเวลาเดียวกันนั่นน่ะ
ครับ
ก็เลยบ่บ่กล้าบอกพระ ให้พระเพิ่น ฟังเอาอีนั้น
อืมเอาเป็นโค้งสุดท้ายหรือว่าจังใดก็ถ้าเพื่ออาจสิ มีมีฝันแบบเน้นมาอีกย้ำมาอีกก็สิมาเอาเนาะ
ก็ให้เบิ่งตัวหนังสือ ตัวหนึ่งเขียนสีเขียว ตัวหนึ่งเขียนสีแดง
อืมแสดงว่าปูนี่มั่นใจไอ้เลขสีแดงนะครับจนท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเอาเองเนาะ นะครับถ้ามาดูบันไดเลขมันก็สิหลายตัวนะครับอืม แอดกะมันมันได้เฉพาะแต่แอดนี่แล้วถ้าเลขหลายตัวนะครับเพราะว่า แอดเป็นคนหาคลิปอยู่แล้วไหม อืม ก็พูดแล้วนะครับกลางกลางงวดพูดแหละเพราะว่างวดนี้ปูรู้สึกว่าสิฝันเร็ว นะครับจะไปขีดทีม <laughs> เอาแล้วแม่นผมขีดนะครับท่านผู้ชมเนาะแม่นปูขีดนะครับท่านใดที่ซื้อไว้แล้วก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเสื่อมสอนไว้แน่เนาะ
เอ่อเสื่องสนนี่นะครับกับกเป็นคลิปของปูยอดนะครับหลังจากที่งวดที่ผ่านมาหนึ่งเก้าหกเต็มเต็ม
เขียนบ่หนึ่งเก้าหกเพิ่นก็เสื่อมสนไว้เขียนเลขหนึ่งสองตัวเขียน
อืม
เลขเก้าเลขหกมาให้ปูจับให้ป่านจับก็จับผิดเห็น
อืม <laughs> เอาแบบเบาที่สามตัวเด้อปูยอด
อันนี้อาจสิขีดผิดก็ได้นะ
อืมอืมอืมอาจจะขีดพิษก็ได้เนาะนะครับกะถ่ายสุดสุดท้ายปูอวยพรปีใหม่อีกแน่ครับ อืมให้เอ่อ เอฟ ซี เอ่อขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ
ก็สาธุสาธุขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคน ที่ได้รอดตายมาจากหกหา แล้วก็มาหกหกก็ขอให้หมู่เฮามีสุขภาพแข็งแรงรอดไป ได้ถึงร้อยปีสุผู้สุคน ให้รอดโรครอดภัยรอดเสนียดจันไรรอดทุกข์รอดจน สุผู้สุคนให้อยู่ดีมีสุข สาธุเด้อ
สาธุสาธุสาธุครับผม นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับให้เบิ่งเลขอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะครับก่อนที่ จบคลิปนะครับงวดนี้นะครับก็คือตามเห็นนะครับท่านผู้ชม เบิ่งแล้วก็ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชมการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับแต่ว่าของปูนี่ก็เสี่ยงสูงกับสีย่อมละ <laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับปูครับผมคัรับสวัสดีปีใหม่สุภูสุขคนครับ
คร บ